แล้วคำถามที่คุณถามผมว่าขายอะไรดี พอมีไอเดียแนะนำไหมคือแนะนำได้ นะครับ แต่ก่อนที่คุณจะไปหาสินค้าราคาแบบ ชิ้น2ชิ้นขายได้แล้วรวย นะครับ มันหายากนะในการเริ่มต้นน่ะ พูดด้วยความสัตย์จริง เนาะแล้วถ้าผมแนะนำไปคุณกล้าไหม คุณกล้าไหมมีคนถามผมมานะเขาเห็นผมขาย chandelier ได้เป็นโคมไฟระย้า ออกแนวยุโรปหน่อยหนึ่ง นะครับเป็นลูกคริสตัลเป็นตุ้มๆคริสตัลเต็มเลย นะครับ ตัวนี้ผมทำ Data Mining อ่ะ นะครับอยู่เป็นเดือนนะ อยู่เป็นเดือน Data Mining กว่าจะหาสินค้าไอ chandelier นี้เจอ เป็นเดือนคุณคิดว่าผมใช้ความอดทนเท่าไหร่อ่ะ นะครับ ในการหา สินค้าเนี่ยเจอแล้วเนี่ยครับบางทีมันไม่ได้หาซัพพลายเออร์ ง่ายๆนะครับถ้าคุณขายของที่มันแตกต่างขายของที่แบบว่ามีน้อยชิ้นมีคนขายน้อย นะครับแบบนี้ซึ่งมันทำได้แต่ถ้าคุณจะเริ่มต้นแบบนี้ผมว่าโอ้โหคุณท้อตั้งแต่วันแรกแล้ว นะครับ กว่าผมจะหาซัพพลายเออร์ chandelier นี้เจอเนี่ย ใช้เวลานาน นะครับใช้เวลาอยู่พักหนึ่งอ่ะ แล้วผมขาย อ่ะ600กว่าเหรียญ นะครับแต่เวลาขายจริงบางทีไม่ถึงหรอกครับมีลูกค้าขอ offer บ้างต่อลงมาบ้างอ่ะเราให้ไปอ่ะยังได้กำไรอยู่อ่ะเราเอา นะครับ แต่เวลาที่ทุกคนเห็นว่าโอ้600เหรียญโอ้โหโอ้โห แต่ผมบอกต้นทุนนะครับว่า น้องครับตัวนี้ต้นทุน จะขายด้วย ผมไม่ว่า นะครับเพราะว่า หนึ่งนะครับผมไม่ค่อยกลัว เวลาที่เรามีทักษะเรื่องของการเขียน story หรืออะไรนะครับเราจะไม่ค่อยกลัวคู่แข่งเท่าไหร่ นะครับ เราหนีกันได้เราหลีกเลี่ยงกันได้ แต่เวลาที่ผมบอกต้นทุนไปก็ไม่มีใครกล้านะ <laughs> นะครับต้นทุนตัวนี้เฉพาะโคมไฟเนี่ยก็ 4,000 กว่าแล้วอะ แล้วค่าส่งนะ ค่าส่งเนี่ย3 กิโลเกือบแตะ4กิโลค่าส่งนะครับ DHL เนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 ไหนจะค่าธรรมเนียม eBay อีก เบ็ดเสร็จ นะครับขายได้10,000 กว่าเนี่ยเกือบ 20,000 เนี่ยต้นทุนไป 10,000 ละ เหลือกำไรอยู่ประมาณ 6-7 พัน บางคนไม่กล้าลงทุนหมื่นลงทุนเงินหมื่นไง ในการเริ่มต้นน่ะ ไม่กล้าเพราะอะไรครับมันไม่มีความรู้บางทีมันก็เสี่ยงเกินไปถูกไหมฮะ เนาะแต่ผมไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ถ้าคุณทำได้ก็ดี นะครับมันได้มันดีอยู่แล้ว ขายครั้งหนึ่งได้กำไรตั้ง 7 6 7 พันอย่างเงี้ย แต่ผมก็ต้องบอกนะครับว่าผมไม่ได้ขายได้ทุกเดือนนะ ของแพงๆอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ขายได้ทุกเดือนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำแล้วให้เราอยู่รอดเนี่ย แล้วเราไปต่อได้เนี่ย นะครับมันควรมีสินค้าที่แบบเราเริ่มต้นง่ายๆ ให้มันไปได้เรื่อยๆก่อน ให้มันเลี้ยงตัวเราก่อน อย่างนั้น นะครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ออกว่าคุณถนัดอะไรบ้าง หรือคุณไม่รู้จะขายอะไรคุณลองดูรอบตัวคุณก่อนก็ได้ นะครับเหมือนที่ผมบอกอะ รอบตัวคุณก่อนก็ได้ คือผมบอกว่านะครับทุกอย่างบน eBay ขายได้เกือบหมดนะ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของทุกอย่างเป็นเจ้าของร้านทุกอย่าง20 บาท นะครับ ร้านเขาอยู่แถวแถวออฟฟิศผมเลย แล้วเขาก็เนี่ยเขาดูไลฟ์สดผมอะแล้วเขาก็มาถามผมว่าของพี่ทุกอย่าง20 บาทเนี่ยขายบน eBay ได้ไหม ผมก็บอกว่าพี่รีบมาเรียน นะครับ รีบมาเรียน เพราะอะไรครับมันขายได้ นั่นน่ะคือ สินค้าที่อยู่กับตัวเขาอยู่แล้วครับ อยู่กับตัวเขาอยู่แล้ว แค่นั้นเอง เนาะมันควรจะหาสินค้าที่แบบเราเริ่มต้นง่ายๆอ่ะมันโอ้วันๆไม่เคยคอนแทคใครเลยโค้ช ไม่เคยรู้จักใครเลยไม่เคยแบบไปติดต่อใครเลย <laughs> นะครับ เอาง่ายๆคุณชอบซื้ออะไรบ้างในออนไลน์ คุณชอบซื้ออะไรบ้าง นะครับ คุณชอบซื้ออะไรเอาสิ่งนั้นแหละมาขายเหมือนที่เขาพูดกันทั่วไปอ่ะ คุณใช้อะไรเป็นประจำคุณซื้ออันนั้นมาก่อนที่คุณจะใช้คุณถ่ายคลิปรีวิวก่อน เนี่ยไอเดียดีที่สุดแล้วนะครับมันดีที่สุดแล้ว เนาะในพวกใน TikTok ที่เขาขายของกันบางทีเขาขายของที่เขาซื้อมาใช้เขารีวิวของที่เขาใช้ แล้วเขาก็เอามันมาขายด้วย eBay มันก็เป็นแบบนั้นได้ นะครับ เนี่ย แล้วเราจะเริ่มต้นได้ที่แบบว่า ง่าย แล้วลืมไปเลยว่า กูจะขายอะไรดี ใช่ไหมครับ จะขายอะไรดี ถึงแม้ว่ามันจะยังทำกำไรไม่เยอะ ในสินค้าที่เราเห็นทั่วๆไปหรือสิ่งที่เราถนัด นะครับบางคนถนัดพวก ebay Motor พวกอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์เนี่ยโอ้ทำกำไรได้ต้องเยอะ บางคนเก่งมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมครับ มีความถนัดคือเรื่องมอเตอร์ไซค์รู้หมดเลยแต่ ไม่มีเงินเปิดร้าน นะครับไม่มีเงินเปิดร้านซ่อม ถ้าไม่มีเงินเปิดร้านซ่อมนะครับ แสดงว่าคุณเป็นช่างมอเตอร์ไซค์คุณก็ต้องรู้แหล่งใช่ไหมฮะ คุณก็ต้องรู้แหล่งอะไหล่ต่างๆคุณสั่งของมาก่อนที่คุณจะแพ็คให้ลูกค้าคุณก็ถ่ายรูปก่อน ถ่ายสัก5ภาพ นะครับบางทีของบางอย่างกว่าจะหาเจอเนี่ยมันใช้เวลานานมาก คือเราจะหาของที่คนขายน้อยอ่ะแล้วทำกำไรสูงๆอ่ะเราต้องใช้ความอดทนในการหา นะครับวันนี้ไม่เจอไม่เป็นไร แต่ทำไมมันมีคนไทยขายในบน eBay นะ ถ้ามีคนไทยขายบน eBay แสดงว่าต้องมีซัพพลายเออร์สิ ใช่ไหมเนี่ยผมจะนั่ง ตีโจทย์ตีคำถามตัวเองไปเรื่อยๆมันต้องมี คนขายนะ ถ้าไม่มีคนขายแล้วคนนี้เป็นคนไทยขายนะ ก็เอาของจากไหน ถ้าอดทนไม่พออ่ะมันจบเลยฮะ มันจบ ถูกไหมครับ ถ้าเราเริ่มต้นที่มันแบบรู้สึกยากเกินไปอ่ะ มันจะจบไว เทคนิคแรกนะที่ผมพูดวันนี้ก็คือคุณนะครับคุณอ่ะจะต้องหาของที่มันแบบเริ่มต้นง่าย อยู่ใกล้มือก่อน สิ่งที่เราถนัดก็ได้ นะครับหรือสิ่งที่เราไม่ถนัดแต่มันอยู่ใกล้มืออยู่ใกล้บ้านเรา เราสามารถที่จะ อะไรฮะ ลองเรียนรู้ได้ไหม นะครับ อ๋อแถวบ้านมีร้านไดโซ ไดโซนี่เป็นแหล่งสินค้าที่เราสามารถเอามาขายได้เลยนะ นี่โอ้โหนี่ผมบอกแหล่งให้เลยนะเนี่ย <laughs> นะครับ เห็นไหมไดโซมีเยอะมี หายากไหม มีเกือบทุกห้างอะ ร้านอะไรอีกครับร้าน DIY อันนี้ผม เอาแบบว่าหาไม่ยากเลยนะแล้วสำหรับคนที่ชอบเดินห้างอะ มีอะไรอีกฮะ มีร้าน DIY มีอะไรอีกครับเยอะแยะ เนาะ ไม่ยากเลย นะครับไม่ยากนะขอย้ำว่าไม่ยากในการเริ่มต้น เนี่ยถ้าเรามีไอเดียเราจะตัดปัญหาไปได้เลยว่าขายอะไรดีนะ นะครับนอนคิดก็คิดไม่ออกถ้าคิดไม่ออกลองดูว่าแล้วชีวิตกูถนัดอะไรบ้างวะ นะครับทั้งชีวิตเนี่ยรู้จักใครบ้างรู้จักเจ้าสัวคนไหนไหมรู้จักร้านค้าไหนไหม ลองคิดดูให้ดี นะครับ หรือออกจากบ้านไปมันมีร้านค้าปากซอยไหมที่เขาขายอะไรที่แบบ เอ้ยมันน่าจะลองเอามาขายบน eBay ได้นะ แบบเนี้ย นะครับ มีไหม นะครับ มันมีอยู่นะเยอะนะสินค้ารอบตัวสินค้าใกล้ตัว นะครับเราเอามาเริ่มต้นก่อน ให้มันง่ายที่สุด พอคุณเริ่มต้นง่ายมันจะไปต่อได้เร็วแล้วก็ดีที่สุด นะครับ อ่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกนะครับหาสินค้าที่ง่ายและใกล้ตัว สิ่งที่เราถนัดก็ได้ของมือสองก็ได้คุณรู้ไหมว่าบน eBay สามารถขายของมือสองได้ นะครับอะไรที่มันรกบ้านคุณเสื้อผ้าที่คุณไม่ใช้แล้ว คุณอย่าไปดูถูกอย่าไปดูแคลนมันอย่าไปด้อยค่ามัน นะครับ โอ้จะขายได้เหรอโค้ช เสื้อสงกรานต์เนี่ยนะ หนูใส่ไปแล้วนะเสื้อสงกรานต์อ่ะ มันขายบน eBay ได้ด้วยเหรอ อย่าไปด้อยค่ามัน ลองมองให้มันมีค่าดูบ้าง นะครับไม่แน่นะครับมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราก็ได้ นะครับ บางอย่างเรามองด้อยค่ามันนะเราด้อยค่ามันเราดูมันแบบ มันไม่น่าจะขายได้นะ ผมบอกเลยนะครับ อะไรที่คุณเคยซื้อมา อะไรที่คุณเคยชอบมัน มันจะมีคนที่ติ๊งต้องชอบเหมือนคุณนั่นแหละ บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปด้อยค่าอะไรบางอย่าง สินค้าบางอย่างเนี่ยมีค่าในบางพื้นที่ นะครับ สินค้าบางอย่าง ดูไม่มีค่า กับบาง ที่คนบางกลุ่ม นะครับ ทำไมกระเป๋าม้งถึงขายได้ ใช่ไหมครับ ทำไมกระเป๋าช้างถึงขายต่างประเทศได้ที่บ้านเราทำไมขายถูกมาก พอบ้านเราเนี่ยมองกระเป๋าช้างเป็นเรื่องธรรมดาไง แต่ฝรั่งมองกระเป๋าช้างเป็นอะไรฮะแปลกตา แปลกใหม่ ในทางกลับกันนะครับเขาเห็นกระเป๋าหลุยบ้านเขาก็เกลื่อนตา คนบ้านเราเห็นกระเป๋าหลุยก็อยากได้ นี่คือคุณค่าของสินค้า นะครับให้ผมเปรียบเทียบอีกไหม นะครับ น้ำ1 ขวดไม่ต้องละ <laughs> ไม่ต้องละนะครับ บางของบางอย่างอย่าด้อยค่านะ อาจจะขายได้ด้วยก็ได้นะ มีแหวนวงหนึ่งแหวนเงินวงหนึ่งเก่ามากแล้วโค้ชไม่แน่ใจว่าจะขายได้ไหม นะครับ คุณเอามาขายฮะมันมีคนต้องการมันอยู่นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าเสน่ห์ของ ebay ขายของมือสองได้ มันแทบไม่มีเว็บไซต์ไหนที่แบบให้คุณเปิดโอกาสให้คุณขายของมือสองได้อะแทบไม่มีนะครับ Amazon ก็ไม่ได้นะ Etsy ก็ไม่ได้ มีที่ eBay อ่ะสามารถที่เอาของ ขยะในบ้านของคุณอ่ะเอามาโพสต์ขายก่อนได้เอามาทดลองขายดูก่อนได้อ่ะ ในเมื่อมันไม่มีค่าคุณมองว่ามันไม่มีค่าแล้วคุณลองเอามาโพสต์ขายดูไม่แน่มันอาจจะมีค่ากับ คนบางคนคนบางกลุ่มก็ได้ นะครับ อันแรกเริ่มต้นให้มันง่าย นะครับขายของที่อยู่รอบตัวเอาที่เราถนัดก็ได้หรือของที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ใช้แล้วเอามาขายได้ นะครับ เนาะ ทุกอย่างอย่าไปด้อยค่ามัน ฝาโค้กที่เราเหยียบย่ำ ขายได้นะครับบน eBay อ่ะ แล้วเขาไปทำไมอ่ะมันมีนักสะสมฝาจีบแบบเนี้ยที่เป็นภาษาต่างๆนะครับ อย่างฝาจีบโค้กเนี่ยมันเป็นภาษาไทยบางคนที่เขาชอบสะสมฝาโค้กเนี่ย ฉบับภาษาไทยเนี่ย เขาก็จะประมูลไป ถูกไหมมันขายได้นะ แล้วเราจะบอกว่าเราไม่รู้จะขายอะไรได้ยังไงอ่ะ <laughs> ของมันอยู่รอบตัว นะครับ ถ้าคุณเอาฝาจีบโค้กมาขายคนไทยขายใน Shopee Lazada คุณคิดว่าขายได้ไหม มันไม่ได้ไงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนไทยมองเป็นเกลื่อนแล้วเพราะฉะนั้นเราควรขาย ให้กับคนที่มองเห็นค่ามัน นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ2เทคนิคที่2นะครับก็คือ เราจะต้องนะครับทำการรีเสิร์ชหาสินค้า นะครับ ที่เป็นที่ต้องการของลูกค้า นะครับเทคนิคที่2นะ เราจะต้องทำการนะครับรีเสิร์ชหาสินค้าที่ลูกค้าต้องการ เราเรียกกันทั่วไปว่าการทำ Data Mining นะครับ เทคนิคที่2เนี่ยวิธีการที่2เนี่ยจะแตกต่างจากวิธีการแรกละ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นจากวิธีการที่1ก่อน เนาะแล้วค่อยมาวิธีการที่2นะครับ การทำรีเสิร์ชหาสินค้าเนี่ย นะครับเราต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ สังเกต ว่าสินค้าตัวไหนที่ทำเงินสินค้าตัวไหนที่เป็นความต้องการของลูกค้าเหมือนที่ผมพูดไอ้ chandelier นั่นแหละ ไอ้โคมไฟอะโคมไฟ ห้องครัว นะครับ ไม่ใช่โคมไฟห้อง living room นะไม่ใช่ห้องรับแขกนะห้องครัวเลยที่เขาซื้อไปเนี่ย มันสวยมาก นะครับ มันสวยมากผมเห็นผมยังคิดว่ามันสวยมาก นะครับแต่ยังไงต้องขาย เพราะมีคนซื้อ เราต้องขาย นั่นคือเรากำลังหาสินค้าที่ลูกค้าต้องการ นะครับเราเรียกกันทั่วไปว่า Data Mining ตลาดนะครับโดยทั่วไปที่เรามีกันนะครับก็คือ แฟบสบู่ยาสีฟันนะครับของในซูเปอร์มาร์เก็ตของใน ที่เราหาง่าย นะครับที่เราหาง่าย แล้วเราเอามาขาย ใช่ไหมครับ เทคนิคแรกเลย เทคนิคแรกเนี่ยคือ mass market นะครับ เพราะของร้าน20 บาททุกคนหาง่ายไหม หาง่าย ใครๆก็หาได้นะ ร้านไดโซ หาง่ายไหม หาง่าย ใครๆก็หาได้ ถูกไหมครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณหาง่าย แล้วมีคนหาง่ายเหมือนคุณ นะครับ เขาก็เอามาขายแข่งกับคุณ พอแข่งกันมากๆมันเกิดอะไรครับ ตัดราคา นะครับ นี่คือที่เราพยายามบอกนะครับว่า หลังจากที่ คุณขายสักพักเนี่ยคุณเริ่มขายเป็นคุณเริ่มขายได้คุณเริ่มทำเป็น พยายามหลีกเลี่ยง mass market ให้ได้ นะครับอ้าวโค้ชที่ลงไปทำไงอะ ก็ลงไปก็มาเริ่มขายได้ไงกำไรน้อยหนึ่ง แต่มันยังขายได้ไหมได้ เราไม่ได้ทิ้ง นะครับเราไม่ได้ทิ้ง ไปต่อได้กำไรน้อยหนึ่งแต่ยังได้อยู่ อย่าทิ้งมันนะครับ อย่าไปด้อยค่ามัน เนาะทำมันต่อไป แต่แน่นอนนะครับ สินค้าพวกนี้ การตัดราคาค่อนข้างสูง ใน mass market เนี่ย คุณขายนีเวียเนี่ยโอ้โหมีคนขายนีเวียกี่เจ้า ใช่ไหมครับ มีคนขายนีเวียกี่เจ้า มันก็เกิดการตัดราคากันแบบนี้เราเรียกกันว่า mass market 2ตลาด Niche market นะครับ Niche market Niche market ก็คือเฉพาะกลุ่ม นะครับเฉพาะกลุ่ม นะฮะ หรือเรียกง่ายๆคนที่ชอบ คลั่งไคล้ หลงไหล อะไรบางอย่าง นะครับ ถ้าใครอ่านรู้เรื่องนะครับเนาะ ทักมา <laughs> นะครับ หลงไหลหรืออะไรบางอย่าง นะครับ Niche Market นี่แหละ ที่จะทำให้เรานะครับ รวยได้ สินค้ากลุ่มแรกเนี่ยเริ่มต้นง่าย พอเลี้ยงตัวเราได้ นะครับแต่ถ้าจะรวยต้องทำงานหนักมาก ถูกไหม คือคุณต้องขายจำนวนเยอะๆเพราะคู่แข่งมันเยอะไง นะครับ แต่มันเหมาะกับการเริ่มต้นไหมเหมาะมากๆเหมาะมากๆ แต่ผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับว่าคุณเริ่มต้นจาก mass market แล้วเนี่ย คุณขายไปทั้งชีวิตเลยนะคุณไม่ต้องมาขาย niche นะจะมาขายแข่งกับผมนะไม่เอา ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นพอคุณเริ่มต้นได้นะครับคุณต้องหา niche market ให้ได้ด้วย หา niche market ให้ได้ด้วย niche market คือสินค้าเฉพาะกลุ่มเหมือนอะไรครับเหมือน chandelier เมื่อกี้เลย เหมือน chandelier เมื่อกี้เลย หาตลาดที่แตกต่าง นะครับ จำได้ไหมที่ผมพูดเรื่องยอดพีระมิดนะครับ นั่นแหละคือคนที่คิดแตกต่างนะครับเขาถึงอยู่เขาถึงแตกต่างแล้วเขาถึง อยู่ได้ขายได้ นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคที่2เนี่ยคุณควรหาสินค้าที่เป็น niche market นะครับ niche market คุณจะเจอ niche market ได้เนี่ยคุณต้องทำอะไรฮะ data นะครับ mining นะครับคือการ ค้นหา สินค้า ที่ลูกค้า ต้องการ นะครับ การตลาดสมัยก่อนนะครับการตลาดสมัยก่อนเนี่ยเขาจะผลิตสินค้าก่อน นะครับแล้วเอามาขาย ยังไงก็มีคนซื้อเพราะอะไรครับ คู่แข่งไม่มีไง แต่ทุกวันนี้ผู้ลองผลิตแล้วเอามาขายดิ มีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะ เพราะอะไรครับเพราะคนค้นหาสินค้าง่าย คนค้นหาสินค้าง่าย ใช่ไหมครับเขาเอาอะไรมาขาย คนไม่มีต้นทุนอย่างผมยังขายได้เลย เอาจริงมีบางคนน่ะ นะครับ ไม่ได้จ่ายเงินเรียนนะ แต่ตามมาใน YouTube อะ ช่วยหน่อยเถอะพอดีผมมีซูม ช่วยเข้ามาดูให้หน่อย <laughs> นะครับเวลาผมจะบอกนะครับทรัพยากรอย่างหนึ่งนะที่ ทุกคนมีเท่ากัน คุณจะใช้หรือคุณไม่ใช้อ่ะก็หมดไปนะครับ นั่นคือเรื่องของเวลา เงินเนี่ย เงินนะครับ วันนี้คุณไม่มีคุณหาใหม่ได้นะพรุ่งนี้คุณตื่นมาคุณหาเงินใหม่ได้ แต่เวลาวันนี้ที่คุณเสียไปเนี่ยไม่สามารถดึงกลับมาใช้ได้ นะครับ ผมอยากบอกทุกคนนะครับว่า ทุกครั้งที่ผมช่วยเหลือคน ทุกเวลาที่ผม ใช้ไป ผมต้องจ่ายมันนะ <laughs> นะครับอันนี้บอกไว้ล่วงหน้า นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมทำคลิปไว้ชัดเจนแล้ว นะครับ คุณไปที่แอปแดงของผมก็ได้ เนาะ นะครับ สรุปผมไม่ได้ซูมกับเขานะครับแต่ผมบอกว่าเอางี้นะน้อง นะครับคือพี่ก็มีงานเยอะนะ เดี๋ยวพี่จะส่งคลิปไปให้ดู ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เนาะบางครั้งมันอาจจะไม่ถูกใจใครผมขออภัยด้วยนะครับแหม ก็คือ ก็ซูมแค่ไม่ถึง5นาทีเนี่ย กับการให้ไปดูคลิปอะไรง่ายกว่ากัน ก็อยากให้อดทนไง นะครับ อยากให้ใช้ความพยายามของตัวเองบ้าง <laughs> ประมาณนั้น นะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่านะ ผมบอกเลยว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆแล้วก็คุณได้มาฟรีอ่ะ สิ่งนั้นคุณจะมองไม่เห็นค่า นะครับ สิ่งนั้นคุณจะมองไม่เห็นค่าของฟรีใช่ว่าดีนะครับไม่ดีนะ ไม่ดีครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณต้องจ่ายอะไรแพงๆออกไป คุณเสียมันไปแล้วครับคุณเสียเงินเพื่อแลกมาแล้วนะคุณจะมีความพยายามมากขึ้น นะครับ คุณจะอยากทำมันมากขึ้น คุณรู้สึกว่ามันมีค่า แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้ฟรีคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับโอ้เดี๋ยวค่อยมาโค้ชเขาสอนกูเห็นมาไลฟ์สดทุกวันอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูก็ได้ ผมก็ไลฟ์สดทุกวันทุกจริงๆนะ <laughs> นะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยมาดูผมนะ เขาก็ผัดวันไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เนี่ย นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าถ้าผมถูกใจคอร์สเนี้ยคอร์สการเงินหรือคอร์สลงทุนผมซื้อเลย นะครับซื้อเลย เพราะผมรู้สึกว่าถ้าไปนั่งศึกษาทีละขั้นตอนผมเสียเวลา เอาถามเขาเลยว่าเขาสอนอะไรบ้าง จ่ายเงินเลย นั่นแหละนะครับ อ่ะมาดู เราไปที่ Advanced Search นะเนี่ยมันจะมีปุ่ม Advanced Search อยู่คลิกเข้าไปครับ คุณใส่คำว่าไทยธรรมดาก็ได้ นะครับ ใส่คำว่าไทยธรรมดาก็ได้ นะครับแล้วคุณก็ไปเข้าหมวดเลยเข้าหมวดเลยนี่คือสูตรหาสินค้าที่แบบ Niche Product ที่แตกต่างนะครับไปที่หมวดสมมติว่าผม เอาความถนัดนะครับผมเอา สมมติว่าเราเอา ebay Motor หรือ Pet Supply ก็ได้นะ ebay Motor ไม่เป็นไรผมกด search ไปก่อนนะกด search ไปก่อนนะครับติ๊กเลือกไทยไว้ก่อน นะครับจริงๆมันมีแหละผม อาจจะตาลายแล้วนะครับ ผมเข้ามานะครับ เนาะ มีดกีวีเนี่ย แมส ใครๆก็ขายฮะ ใครๆก็ขาย ผมให้คุณสังเกตนะครับว่าคุณควรจะขายอะไร นะครับ ผมบอกเลยว่ามีดเนี่ยคนขายเยอะแล้ว คุณไม่เชื่อคุณลอง search กีวีเลย นะครับ ถ้าคุณจะขายในตลาดที่เป็นตลาดที่แตกต่างนี่ครับ การ์ดโปเกมอน นะครับเนี่ยคือ niche market นะครับ คือต้องเป็นคนที่อะไรฮะ คลั่งไคล้หรือชอบ การ์ดโปเกมอนเท่านั้น นะครับแล้วขายแพงไหม แพง นะครับแพง มีแพงกว่านี้ไหมลองดูนะครับ มีแพงกว่านี้ไหมถ้าคุณอยากรู้คุณอยากหาของแพงให้คุณกดตรงคำว่า Sold Item ตรงนี้ นะครับกดเข้าไป นะครับ เจออะไร เนาะ นะครับเจอพระเครื่อง เจอการ์ดสะสม ลองดูนะว่ามีอะไรที่ขายแพงอยากรู้อะไรขายแพงมาตรงคำว่า source นะครับ source แล้วก็เลือก price shipping highest first 60,000ฮะ การ์ดโปเกมอน นะครับ นี่คือ niche market แต่ผมบอกนะ ก็ไม่ใช่หาง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจต้องใช้ความอดทนในการหาซัพพลายเออร์หาตลาด ถ้าเราเจอมันเมื่อไหร่มันคือความคุ้มค่า เนาะเนี่ย นะครับ หลวงพ่อพระไสย 31,000 นะครับ การ์ด นะครับการ์ดโปเกมอนการ์ดสะสม พอมองออกไหม นะครับ นี่คือการหา need market นะครับ คือการหา need market เนาะ เราเจอ อะไรครับเราเจอ การ์ดโปเกมอนเหมือนกันแต่เราเจอที่อ้าวปิดไปทำไมฮะเนี่ย <laughs> นะครับปิดไปเฉยเลย นะครับ เราเจอหลักพันแต่ถ้าเราใช้วิธีการ ดูหา niche market โดยการใช้เลยฮะ Price Shipping Highest First เราเจอการ์ดโปเกมอนที่เท่าไหร่ 60,000 นะครับถ้าเดือนหนึ่งเราขายสักชิ้นหนึ่ง นะครับขายสักชิ้นหนึ่งสองชิ้น อยู่ได้ไหม อยู่ได้แล้วนะ นะครับ นี่คือเทคนิคในการ หาสินค้านะครับถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รู้จะขายอะไร วันนี้ใครดูไลฟ์สดนี้ถือว่าโชคดีมากนะฮะ